ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ ครับช่วงนี้ก็ยามมื้อเช้าก็เป็นหูบจากหนาวๆแน่เนาะ <laughs> ระยะนี้ แต่ว่าคันสวยมากก็โอ้ยฮ้อนฮ้อนปานบ่แม่นยามหนาวคือว่านั่นล่ะคันได้ฮ้อนก็ได้แดดเนาะครับ ช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่ก็อ่าควายก็อยากกินน้ำสิได้เอาควายลงทงก่อนบาดนี้ เขาขึ้นหน้า แต่ว่าควายสิลงหน้าเด้บาดนี้ <laughs> ลงไปหากินน้ำไปหาลามน้ำไห้หน้านั่นละไปเบิ่งพ่อใหญ่สักเมืองศรีเล่าว่าสิว่านแหบวกน้อยๆนั่นว่าซั่นมันสิมีหยังบ่แต่เก่าก็มีอยู่เด้ล่ะแต่ว่าแต่ใหม่นี่บ่เด้อมันสิคือแต่เก่าบ่เนาะครับเนาะไปเรียนเชิญ เอฟ ซี ไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวนี้แหละเนาะครับเนาะ
บ้า ข้าวขึ้นนานะ แต่ว่าปลาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเล้า บวกน้ำน้อยๆอยู่นี่ เพิ่นก็มาตักให้งัว มื้อนี้ได้แหมาสิลองหว่านลองเบิ่งมันสิมีบ่น้อปลาขอนโตมันหนีลงไปนำน้ำบ่ทันน่ะนะ พอได้ให้มันขังอยู่นี่นะอ้าวเห็นบ่อนแวบๆอยู่ เดี๋ยวสิลองหว่านเบิ่งมันสิได้หรือบ่ได้ อ่ะหว่านลงไปแล้วเดี๋ยวสิค่อยดึงเข้ามาดึงเข้ามาสิมีปลาพอโตบ่น้อโอ้ยติดหยังน้อบาดนี่โอ้ยโอ้ยของหยังน้อบาดนี่พ่อใหญ่หวาดอยู่ใกล้ใครไหมยังสิพอได้ให้ลงมุดให้แหน่มันละหนาวตัวล่ะ
โอ้ อ้าวเป็นจังไดเหรอเดี๋ยวนี้ยองไปยองมามันสิพ้นมืออยู่บ่ล่ะ <laughs> มันสิหนีได้อยู่บ่บวกซ้ำนี่มันหักสิมีบังฟุกบังโศกล่ะแม่ยองไปฟานไป มันต่ำมันสู้นนะบ่เดี๋ยวนี้เอาเอานั่นเด้ต่ำอยู่เด้ยุกยุกอยู่เด้เดี๋ยวก็หาเทียมันโศกมันหมานบังสิมันของเฮามันก็แม่นของตัวระวังระวังอ้าวคอยเก็บกุ้งเก็บซิ่วไปเรื่อยๆนี่ละมันสิหาเรียโศกเสียหมานพ่อเจ้าวังมันตัวใหญ่ๆก็สิหักสิไข่ตัวแต่ละปลานี่คือว่านั่นล่ะปลามันก็มีเจ้าวังเจ้าหนองอาศัยอยู่เด้คันเฮาได้ตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็ว่าแต่มันพอแล้วแรงเอาละว่าแต่มันแล้วแรงว่าได้ซื้อได้ขายเพิ่นก็ว่าตั้งแต่เฮามีกินก็เอาละ
ดึงขึ้นมาบัดใดกันซ้ำนั่นโอ้ยปลาเข็งหน่อย <laughs> สงสัยมันสิขึ้นบ่ทันหมู่ <laughs> เบิ่งมันเห็นตัวน้อยนี่เบิ่งนี่นี่นี่เอ้ลูกน้องนี่นั่นนั่น
อืมอึนั่นกวนไปกวนมาหากว่าสิได้ตัวมึงสิไปไส อยู่ในน้ำสาแคบๆหนึ่ง ย่านตั้งแต่มันเอาถังออกซิเจนลงไปน้ำละมันจังสีบ่ได้มัน อันนี้สาแคบๆหนึ่งมันบ่ได้ก็ให้มันหูไปทั่ว แม่นบ่ พี่น้อง <laughs> วันไปวันมามันหนักสิได้ละแม่ควรไปควรมาพุ่นน่ะมีหอดปู เอา นี่ละประเทศไทย ในน้ำมีป่าในหน้ามีเขา ในเราก็มีเขาคือกัน <laughs> คันมีเขาก็มีเขามีเขาคือว่านั่นแหละเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละเนาะครับ พ่อใหญ่ศักดิ์ไปเลี้ยงงัวตึกแหไปนำ ก็เป็นการหาอยู่หากินของคนอีสานนั่นแหละเนาะครับสำหรับพ่อใหญ่ศักดิ์นี่ก็เบ้าขยันอยู่เด้ ลงน้ำเป็นปลา เข้าป่าเป็นเห็ดพุ่นตัว คันเข้าป่าคันเราบ่ได้เห็ด พอเครื่องกระตาเรามาสิออกมา เราก็หาเก็บจนว่าได้เครื่องพุ่นแล้วหาลางเที่ยก็ได้เต็มพุ่นเด้ คันหน้าเห็ด ก็ดอกเห็ดก็เป็นดอกเงินดอกคำของข้าเจ้านั่นแหละเนาะครับผู้ข้าเจ้าขยันผู้ข้าเจ้าหา ดูหาดูได้ดูใส่ดูเห็ดเนาะครับสำหรับ การหาอยู่หากินนี่เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่หวาดก็ขอคงขออวยลงซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะก็ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อ ขอให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกคนร่ำรวยโชคหมานอยู่ดีมีสุขพ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ